กับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ อ่ะมาพบกับผมนะครับบอย พระรองนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับพี่ๆ อ่า อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ อ่าบอย พระรองก็มีวัตถุมงคลมาให้พี่ๆได้รับชมอีกเช่นเคยนะพี่ๆ อ่าเป็นวัตถุมงคลสายย่อยๆนะพี่ๆไม่แพงนะครับ อ่าบอย พระรองรับประกันแท้ให้ทุกรายการนะครับ อ่า อี พี ที่แล้ว อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบก็ ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่ ยังสนับสนุนเหมือนเดิมนะครับ อ่าหลังจากที่บอย พระรอง หยุด ไม่ได้หยุด หายไปพักหนึ่งพี่ๆ อ่าอย่างที่แจ้งไป อี พี ก่อนนะครับ อ่าลูกชายมา อ่าพอมา อี พี พอมาทำอัปโหลดคลิปลงให้พี่ๆก็ ยังให้การต้อนรับ เหมือนเดิมนะครับก็ต้องขอบพระคุณจริงๆนะครับ อ่าแล้วก็สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะพี่ๆอ่าบอย พระรองเป็นช่องแบ่งปันพระเครื่องนะครับสายย่อยๆนะ รับประกันแท้ทุกรายการอ่า อี พี นี้ก็มี มีมานิดหน่อยนะครับเหลือจาก อี พี ก่อนนะเพราะว่านะครับ มันไล่ไม่หมดนะพี่ๆมันคลิปมันยาวมันอัปโหลดนานมากกว่าจะอัปโหลดได้นะพี่ๆอ่ะก็เลยแบ่งเป็นสอง อี พี อ่ามาเริ่มกันเลยดีกว่าพี่ๆ นี่ อย่างสวยอ่ะ บอย พระรองได้มานะเป็น พระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะพี่ๆวัดเครือวันนะครับรุ่นแก้วสารพัดนึกปีสามแปด นี่พร้อมกล่องเลยสวยๆ ได้มาสององค์นะพี่ๆไหนพี่ๆดู อ่า นี่พิมพ์นิยมเลย สวยมาก รุ่นแรกของท่านนะพี่ๆเป็นร้อยนะพี่ๆสวยๆเป็นร้อยนะครับ อ่าเป็นร้อยนะ ร้อยล้านนะพี่ๆ คือสุดสุดยอดแล้วอ่ะของพระปิดตาเมืองไทยอ่ะพี่ๆ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ พี่ๆดูเนื้อหานะเดี๋ยวบอย พระรองส่องให้ดูนะครับ มีปิดทองครับ ทาแป้งเดิมๆเลย เดิมสวยมากพี่ๆสวยจริงๆนะครับ นี่ เจออย่างนี้หนีไม่ออกครับต้องเช่ามาพี่ๆดูนะครับ เนื้อหาข้างหลังคราบแป้งนะองค์นี้มีคราบแป้งให้เห็นนะครับ สวยจริงๆเดิมสนิทเลยพี่ๆ อ่านี่นะครับ องค์ที่หนึ่งนะเดี๋ยวบอย พระรองไล่ให้ดูก่อนครับ มีมาสององค์ เหมือนเดิมนะพี่ๆเหมือนเดิมกติกาเดิมนะครับเห็นก่อนได้ก่อน เห็นก่อนชอบก่อนปิดก่อนได้ก่อนนะครับ อ่านี่นะครับอันนี้องค์ที่สอง สวยเดิม ทั้งสององค์ องค์ที่แล้วจะมีคราบแป้งให้เห็นนิดนิดนิดนะครับ องค์นี้มีไหม ตรงนี้อะไรเอ่ย ตรงนี้ไม่ใช่แป้งนะ น่าจะล่อนไปนิดนึงนะครับ นี่ แต่ก็ถือว่ายังสวยนี่ โอ้โห พี่ๆ ดูนะครับ ธรรมชาติของพระนะครับ ตั้งแต่ปีสามแปดนะ คากล่องเดิมๆเลยครับ พิจารณา พิจารณาด้วยภาพด้วยวิดีโอนะครับ นี่ อ่า นี่ปิดทองเดิมๆทั้งสององค์ ที่เขายังมีอีกอยู่นะ ยังมีอีกสององค์ผมไม่ได้เช่ามานะครับ ตังค์หมดก่อนนะครับ อ่า ไปเจอทีหลังแล้ว อ่า พี่ๆมีแค่สององค์นะครับ อ่า อันนี้องค์ที่หนึ่งนะ ที่ไล่ไปมีคราบแป้งนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สองนะครับ อ่า บอยพอลองเปิดเท่ากันนะพี่ๆ เปิดราคาที่ สี่ศูนย์ศูนย์ นะพี่ๆ องค์ละ สี่ร้อย บาทนะ องค์ละ สี่ร้อย บาท รวมส่งนะพี่ๆ ราคานี้รวมส่งแล้วนะครับ อ่า ชอบก็ปิดได้เลยนะครับ มีแค่นี้นะพี่ๆ มีแค่สององค์นะครับ ต่อไป ต่อไป นี่ได้หลวงปู่ทวดมา ให้ดู ให้ดูความสวยก่อนนะครับ นี่ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ปีสี่หนึ่งนะครับ อาจารย์นองปลุกเสกนะครับ อาจารย์นองวัดทรายขาวนะพี่ๆ สวยเดิมๆเหมือนกันพี่ๆ วันนี้ หลวงปู่ทวดนี่สวยนะ ผมชอบมากนะพี่ๆนี่ ดูนะครับ นี่ อันนี้ทันอาจารย์นองปลุกเสกนะพี่ๆ ฟอนต์ตัวหนังสือนี่จะเป็นฟอนต์เดียวกันกับ รุ่นใต้ร่มเย็นเลยนะครับ น่าจะเป็นโรงงานเดียวกันนะ น่าจะเป็นช่างคนเดียวกันแกะเลยเนี่ย ดูพี่ๆดูนะครับ โอ้ดูง่ายสุดๆนะครับ ขอบตัด อันนี้เป็นชุบนิกเกิลนะครับ อันนี้หูเจาะฟิตฟิต ดูนะครับ ใบหน้าอาจารย์ทิม สวยๆเลย พี่ๆนี่ปีสี่หนึ่งชัดเจนนะ พี่ๆนี่ปีสี่หนึ่งนะครับ อ่า นี่นะครับ กระแสการปั๊มนะครับ อ่า สุดยอดของพระนิรันตรายแล้วนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ท่านอาจารย์นองนะ พี่ๆ อ่า ใครชอบ ใครชอบบอยพระรองเอา เอาสามห้าศูนย์พี่ๆ เอาสามร้อยห้าสิบเท่านั้นนะครับ อ่า สวยๆอย่างนี้นะครับ เอาสามห้าศูนย์นะ สวยเดิมๆเลย ปีสี่หนึ่งนะครับ อ่าต่อไปนี่ ได้มาอีกองค์แล้วนะครับ ใครไม่ทัน องค์ก่อนองค์เคยได้มาองค์หนึ่งนะ ใครไม่ทันนะครับ พี่ๆหลายท่านทักมาปิดกันเต็มเลยนะ แต่ไม่ทันนะครับ อ่าได้มาอีกองค์หนึ่งองค์นั้นจะมีกล่องนะองค์นี้ไม่มีกล่องนะพี่ๆนี่ อันนี้ก็วัดทรายขาวพี่ๆวัดทรายขาวดูนะครับ ดู ให้พี่ๆดูรายละเอียดก่อนครับเส้นหน้าผาก อาจจะเจาะยากนิดนึงนะครับเดี๋ยวพยายามเจาะให้เห็นนะครับ ดูผิวนะครับ ผิวสวยมากพี่ๆนี่นะครับ มีคราบเบ้าให้เห็นนะครับ สำคัญนะพี่ๆสำคัญนะครับ นี่นะครับ เลขใต้ฐานนะครับอันนี้เป็นเลขสองศูนย์สี่นะพี่ๆเห็นไหม พยายามเจาะให้เห็นนะครับ อ่าหน้านี้ก็ตอกวัดช้างให้นะครับ อ่านี่ พยายาม ให้เห็นนะครับอ่า นี่พร้อมเลี่ยมพี่ๆองค์ก่อนบอยพระรองเปิดอยู่หกห้าศูนย์นะ องค์นี้ก็สวยทั้งตอกเลขตอกนี่นะครับหมายเลขสองศูนย์สี่นะครับ เอาไปเท่ากันพี่ๆเอาไปหกห้าศูนย์เท่ากันครับนี่พร้อมเลี่ยม อ่านี่นะ พยายามตะแคงให้เห็นทุกมิตินะครับ หกห้าศูนย์ นี่สวยมาก อ่ะ หลวงปู่ทวดจบแล้วนะครับอ่ารูปหล่ออีกองค์หนึ่ง อันนี้เป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับปีหกห้าหลวงพ่อทองสุทธสีโลรุ่นแรกนะครับ อ่ะปีหกห้าอันนี้เนื้อลมดำ อ่ะองค์นี้เคยเปิดไปแล้วนะพี่ๆพอดีพระน้อยก็เลยเอามาเสริมนะ อ่าพระน้อยก็เลยเอามาเสริม อันนี้เป็นลมดำนะพี่ๆนะครับ อ่านี่หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่รูปเหมือนปั๊ม มีโค้ดมีเลขนะครับใต้ฐานอันนี้หมายเลข สามเก้าหกสองนะครับ อ่านี่นะครับหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะพี่ๆ อ่ะพี่ๆท่านไหนชอบนะครับ มีกล่อง เอาไปหนึ่งแปดศูนย์อ่าวันนี้ลดราคาให้หน่อยนะครับ หนึ่งแปดศูนย์เท่านั้นพี่ๆหนึ่งแปดศูนย์เท่านั้นนะครับ อ่านี่สวยๆเลยมีกล่องด้วย นี่ หนึ่งแปดศูนย์เท่านั้นพี่ๆอ่านี่ครับ ต่อไป อันนี้เป็นเหรียญใบขี้เหล็กอ่ะพี่ๆใบขี้เหล็กหลวงพ่อพัดนะ พี่ๆเคยเห็นไหมเหรียญ ใบขี้เหล็กของหลวงปู่แพ้วอ่ะที่เป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่แพ้วอ่ะ พิมพ์เดียวกันเลยนะพี่ๆขนาดก็ใกล้เคียงกัน อ่าผมเห็น เห็นองค์ที่ไม่มีกล่องอยู่ขนาดใกล้เคียงกัน อ่าแต่ผมไม่ได้เช่ามานะครับองค์นี้มันได้ซีลเดิมนะครับได้ลุ้นนะครับว่าจะเป็นเนื้ออะไรผมก็เลยเช่ามา อ่ะเผื่อพี่ๆอยากได้ไปลุ้นนะครับ เผื่อจะได้เป็นเนื้อหลักๆนะมันก็ไม่แน่นะพี่ๆไม่แน่นะเพราะว่ามันซีลเดิมนะครับ นี่ผมก็ไม่รู้ว่าข้างในเป็นเนื้ออะไรนะ อ่าใครอยากลุ้นใครอยากลุ้นใครอยากลุ้นพี่ๆเป็นใบขี้เหล็กนะ รุ่นปุบปลอดภัยอายุยืนหลวงพ่อพัดปีหกสาม อ่าใครอยากลุ้นเอาไป เอาไปหนึ่งแปดศูนย์แหละพี่ๆอ่ะยังยืนราคานี้นะครับหลวงพ่อพัดนะครับ เอาไปหนึ่งแปดศูนย์ อ่า แล้วก็ องค์นี้ไม่มีกล่องเสียดาย เป็นเต่ามีกำไลหลวงปู่หลิวนะพี่ๆพิมพ์เล็ก เล็กไหมอย่างนี้เนี่ยเทียบขนาดกับ นิ้วของบอย พระรองนะครับนี่ก็ไม่ใหญ่นะ เลี่ยมผู้หญิงกับเด็กเนาะเลี่ยมสวยเลย เป็นกระไหล่ทองนะพี่พี่กระไหล่ทอง อ่าจมูกแตะมานิดนึง โดยรวมสวยเลยผิวกระจก อ่ะนี่นะครับข้างหลัง นี่นะปีหกสองนะพี่พี่ นี่นะครับปีหกสองรุ่นมีกำไล อาจารย์ชนสร้างนะครับ อาจารย์ชนสร้างหลวงปู่หลิวนี่รุ่นมีกำไล หลวงปู่หลิว ปุณโกวัดไร่แตงทองนะ อ่าใครชอบนะไม่มีกล่องเอาไปหนึ่งแปดศูนย์พี่พี่ อ่ะเอาไปหนึ่งแปดศูนย์ อ่าเผื่อพี่ๆท่านไหนชอบนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วองค์นี้ยังอยู่นะครับองค์นี้หมายเลขหนึ่งหนึ่งนะ อ่า ถ้าองค์เดียวหนึ่งแปดศูนย์นะครับถ้าเอาคู่นี้นะพี่ๆคู่นี้นะสององค์ เอาไป สองศูนย์ศูนย์พี่ๆเอาไปสองศูนย์ศูนย์ได้สององค์นะรวมส่งแล้วนะ อ่ะเอาอย่างนี้ละกันเผื่อพี่ๆจะได้คุ้มนะเพิ่มอีกยี่สิบบาทนะครับได้สององค์นี้นะครับ องค์เดียวหนึ่งแปดศูนย์นะพี่ๆ เอาต่อไป ต่อไปเป็นชุดหลวงพ่อคูณ นี่ให้ดูองค์นี้ก่อนแล้วกัน นี่ อย่างนี้เนื้ออะไรอ่ะพี่ๆถ้าเป็นเนื้อเงินนี่คุ้มเลยนะ เนี่ยถ้าเป็นเนื้อเงินคุ้มนะพี่ๆลงยานะ ปกติ ลงยานี่จะมีน่าจะมีสีแดงสี เขียวกับสีน้ำเงินนะที่ผมเห็นนะ เนี่ย กลัวจะเป็นเนื้อเงินนะเนี่ยผมก็ไม่แม่นเนื้อเท่าไหร่นะ อ่าเนี่ยนะครับ ไม่แม่นเนื้อ อ่านี่นะครับข้างหลังนี่สวยเลย เหรียญสกนะครับพี่พี่ปีสามหก ไม่เป็นไรเนื้อเงินก็ให้พี่ๆไป เนื้อเงินก็ให้พี่ๆไปไม่เป็นไรนะครับอันนี้สแตมพรปีใหม่หลวงพ่อคูณนี่ อย่างคลาสสิกเลยอ่ะปีสามเจ็ดนะ รุ่นอวยพรปีใหม่ กระไหลทองลงยา อ่านี่นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ นี่อีกองค์หนึ่งองค์นี้นี่สวยเลยผิว แดงๆเลย รุ่นมหามงคลรวยๆ อ่ะสามแล้วนะ อ่าอันนี้เหรียญประสบการณ์นะครับ รุ่นฉลองวันเกิดนะเขาเรียก นี่นะครับฉลองวันเกิดแต่เป็น อีกชื่ออีกรุ่นที่เขานิยมเรียกกันก็คือรุ่นลุมฆ่าไม่ตายนะครับเหรียญประสบการณ์พี่ๆนี่ อ่ะสี่แล้ว ห้า เป็นพระผงนะครับฝังตะกรุด อ่านี่นะฝังตะกรุดห้าสวยเดิมๆเหมือนกันนี่เห็นไหม ยังไม่พอยังมีเหลือ อ่านี่รุ่นกูทำเองนี่สวยเดิมๆเหมือนกัน ต่อโค้ดฝังตะกรุดโอ้โหชุดนี้จัมโบ้เซ็ต ถึงจะย่อยนะครับ ถึงจะย่อยแต่ว่าได้เยอะแล้วกันหกองค์พี่ๆแต่ถ้าองค์นี้เป็นเนื้อเงินนี้ก็คุ้มแล้วนะที่เหลือถือว่าแถมแล้วกันเอาไปหมดเนี่ย เอาไปสองร้อยห้าสิบ นี่นะครับหมดนี่พี่ๆเนี่ยหกองค์เนี่ยสองร้อยห้าสิบ อ่า ไม่อยากขายเป็นองค์นะครับ กลัวพี่ๆไม่คุ้มนะครับยกไปหมดเลยหกองค์นะครับสองห้าศูนย์ อ่าแล้วก็ชุดอีกชุดหนึ่ง อันนี้ หลวงปู่ทวด วัดมหาธาตุนะพี่ปีห้าสามมั้งเนี่ย ปีห้าสามมั้ง อ่าเป็นพิมพ์กล่องไม้ขีดนะนี่ อ่านี่ปีห้าสามวัดมหาธาตุ มวลสารเยอะนะพี่ๆนี่เดี๋ยวส่องให้ดูก่อนดีกว่า อันนี้มวลสารเยอะมาก อ่านี่นะครับ ชัดไหม อ่านี่ประมาณนี้นะ อ่านี่นะองค์ที่หนึ่ง ชุดนี้องค์ที่หนึ่งองค์ที่สองก็จะเป็นนี่ ปิดตาเงินล้านหลวงปู่หมุนปีหกห้าวัดบ้านจานนะ อ่านี่นะครับ ปิดตานะของหลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน อ่าย้อนยุคนะพี่พี่หมายเลขหกหนึ่งห้า ชัดเจน กลัวพี่ๆไม่คุ้มให้ไปเป็นชุดเลย องค์ที่สามจะเป็น หลวงพ่อเดิมนะพี่ๆอันนี้ น่าจะทำหลังๆแล้วแหละนี่น่าจะปี หกหกกว่าแล้วแหละ ก็เห็น เห็นหลายพิมพ์อยู่ อ่านี่นะครับองค์ที่สามนะครับ องค์ที่สี่จะเป็นน่าจะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อฟูนะ หลวงพ่อฟูวัดบางสมัครพร้อมจีวรนะได้มาอย่างนี้นะพี่ๆนี่ ฟูเก้าเก้าเนี่ยน่าจะเป็นของหลวงพ่อฟูวัดบางสมัคร สามแล้วใช่ไหมเออสี่แล้ว ห้าอันนี้ หลวงปู่ทวดรุ่นอะไรเนี่ยรุ่นคุ้มภัย สภาพ อย่างนี้นะให้ไปด้วยนะครับสภาพไม่ไม่สวยแล้ว ห้าแล้ว หก หลวงพ่อเต็มวัดบางแคนะพี่พี่วัดหรือว่าวัดนิมมานนรดีนะปีห้าแปด อันนี้เหรียญย้อนยุคนะพี่พี่หลังยันสี่ครับ อ่านี่นะวัดบางแค หลวงพ่อเต็มท่านก็เป็น พระอาจารย์ของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะพี่เป็นเกจิยุคเก่านะ ต่อโค้ดอันนี้เป็นเหรียญย้อนยุคสวยเลย หลวงพ่อเต็มวัดบางแคนะ กี่องค์เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้นะหกองค์ ชุดนี้เอาไป ชุดนี้บอยพระรองเอาแค่สองร้อยนะพี่เอาแค่สองร้อยนะครับ อ่าเนี่ย ปู่หมุนกับปู่ทวดชุดนี้ก็น่าจะคุ้มแล้วนะที่เหลือแถมนะครับ อ่าเอาสองร้อยชุดสุดท้ายนะ อ่ะ อี พี นี้ก็มีเท่านี้นะพี่พี่ อี พี นี้มีเท่านี้นะ พี่ๆท่านไหนชอบรายการไหนนะหรือว่าถูกใจรายการไหนก็ ปิดมาได้เลยนะครับ อ่ะปิดมาได้เลยนะเนี่ยช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ หก ห้า ห้า แปด หก สี่ เก้า สาม สอง นะครับ อ่ะ ไอ ดี ไลน์ก็อันเดียวกันพี่ๆ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับพี่ๆ อ่า อี พี นี้บอยพระรองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกัน อี พี หน้าครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ